สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ The Art ในถกหนังหลังดูและวันนี้ผมจะมารีวิวหนังใหม่จากทางโรงภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Matrix Resurrection ซึ่งภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับแฟรนไชส์ The Matrix และผู้กำกับในภาคนี้ก็คือ Lana Wachowski เรื่องราวในภาคนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Neo ได้ตกลงกับเครื่องจักรให้ยุติสงครามลงในภาค Revolution นะครับ ภาคนี้ Neo ก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับ Trinity ซึ่งเราก็ต้องไปติดตามชมกันนะครับว่า สอง ตัวละครนี้กลับมาในภาคนี้ได้ยังไงนะครับ และเหตุผลที่ สอง ตัวละครนี้กลับมาในภาคนี้คืออะไรก็ต้องไปหาคำตอบกันได้ใน The Matrix Resurrection ในโรงภาพยนตร์นะครับ หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบนะครับ ผมรู้สึกถึงกลิ่นอายบรรยากาศเดิมๆที่ผมเคยดูมาตั้งแต่ The Matrix ภาค หนึ่ง ภาค Reloaded และภาค Revolution สาม ภาคก่อนหน้านี้นะครับ มันมีหลายๆซีนหลายๆโมเมนต์ที่ทำให้เราได้ย้อนเวลากลับไปหวนคืนอดีต และมันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างน่าจดจำนะครับผม และในภาคนี้ก็หยิบจับความเป็น The Matrix ออกมาเล่าใหม่ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของ สาม ภาคก่อนหน้านี้ที่ภาคนี้ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีอยู่ จะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพูดไปทีละจุดแล้วกันนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ The Matrix เนี่ยมีความโดดเด่นค่อนข้างสูงมากนะครับในฉากแอคชั่น แต่นอกเหนือจากความเป็นหนังแอคชั่นที่มีความเวอร์วังแอคชั่นโม้อลังการขนาดนั้นนะครับ มันแฝงไปด้วยปรัชญาและแก่นของความเป็นมนุษย์ที่เราจะได้เห็นผ่านการสะท้อนออกมาในโลก The Matrix ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งภาคนี้ก็ยังหยิบจับประเด็นนั้นออกมาเล่าได้อย่างคมคายเช่นเคยนะครับผมพร้อมทั้งมีการเสียดสีโลกความเป็นจริง รวมไปถึงการเสียดสีตัวหนังเองด้วยนะครับ จะเป็นส่วนไหนก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองรับชมกันดูนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าใครเป็นแฟนหนัง The Matrix เนี่ยน่าจะ get message นี้ได้ไม่ยากนะครับผมและแก่นของหนังเนี่ยผมก็รู้สึกว่ายังคงไว้ซึ่งความเป็นปรัชญาสไตล์ The Matrix เช่นเคยนะครับผม ส่วนประเด็นเรื่องการสูญเสียครอบครัวที่เป็นเหตุผลหลักให้ลาน่าวาชอสกี้กลับมากำกับหนังเรื่องนี้ก็ถูกถ่ายทอดออกมาในหนังเรื่องนี้ได้อย่างดีมากๆนะครับผม ซึ่งผม get ใน message นี้ได้ค่อนข้างชัดเจนผ่านการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน ส่วนด้านการแสดงเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกตัวละครเนี่ยที่มีบทบาทเด่นๆในหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ใช้ได้นะครับผมแต่คนที่สะดุดตามากที่สุดก็คงจะเป็น บัคหรือเจสสิก้าเฮนวิกในหนังเรื่องนี้โดดเด่นทะลุพุ่งออกมาอย่างเฉิดฉายมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องลุคหรือฝีมือการแสดงเนี่ยนักแสดงคนนี้เนี่ยมีอนาคตอีกไกลนะครับและหนังเรื่องนี้เธอก็ทำหน้าที่ออกมาได้ดีเช่นเดียวกันส่วนสองนักแสดงหลักจากไตรภาคทั้ง Trinity และ Neo ในหนังเรื่องนี้ก็ถือว่ารับบทเดิมที่เขาเคยได้รับมาก่อนหน้านี้ได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเคยนะครับ พูดถึงส่วนที่หนังทำออกมาได้ดีแล้วผมขอพูดถึงส่วนที่หนังทำออกมาได้ไม่ค่อยถูกใจผมนะครับอย่างแรกเลยที่ต้องพูดก็คือฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คนรัก The Matrix ไตรภาคก่อนหน้านี้ได้นั่นก็คือฉากแอคชั่นที่มีความโดดเด่นค่อนข้างสูงนะครับมีความเป็นกังฟูรวมกับความเวอร์วังแนวแบบอนิเมะต่อยกันเหมือนดราก้อนบอลตึกถล่มเหาะเหินเดินอากาศอะไรเงี้ยพอมาเป็นฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับในความรู้สึกของผมไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่ใช้ศิลปะป้องกันตัวเนี่ยถ้าเป็นไตรภาคหลักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นถ่ายช็อตมุมกว้างที่ทำให้เราได้เห็น movement อะไรต่างๆได้อย่างชัดเจนและเห็นการเคลื่อนที่เห็นท่วงท่าอะไรต่างๆที่ชัดเจนมากกว่านี้แต่พอมาเป็นภาคนี้เนี่ยมันถ่ายเป็น close up ซะส่วนใหญ่และเราไม่ได้เห็น movement ไม่ได้เห็นท่วงท่าที่สวยงามเหมือนภาคก่อนๆมันก็ถือว่าทำให้แอคชั่นของ The Matrix เนี่ยในภาคนี้ขาดเสน่ห์ไปค่อนข้างมากนะครับผมและยังมีการใช้ shaky cam กล้องสั่นๆเนี่ยซึ่งภาคก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นซีนที่ปล่อยกล้องนิ่งๆภาพกว้างๆให้เราได้เห็นอะไรต่างๆแต่ภาคนี้นี่ทั้งตัดต่อเร็วกล้องแคบทำให้เราไม่ได้ซึมซับบรรยากาศแอคชั่นที่เราได้เคยสนุกและ enjoy ในภาคก่อนๆมาหนังเรื่องนี้ไม่ได้ให้ส่วนนั้นกับเราเลยนะครับผม และอีกอย่างที่ค่อนข้างน่าเสียดายก็คือดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากสกอร์ที่มีมาจากภาคก่อนเนี่ยสกอร์ใหม่ๆในภาคนี้นี่ไม่มีดนตรีประกอบอันไหนที่มันติดหูเลยนะครับเดินออกมาจากโรงแล้วเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าดนตรีประกอบใหม่ๆมีอะไรที่ผมจำได้บ้างออกมาก็ลืมเลยจำได้แต่ดนตรีประกอบจากไตรภาคเก่าเท่านั้นเองนะครับถึงจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นข้อเสียแต่ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่สรุปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า The Matrix Resurrections เนี่ยเป็นหนังที่แฟนเท่านั้นจะเก็ตจะเข้าใจจะ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับผมถ้าให้ผมมองหนังเรื่องนี้ในมุมมองของขาจรหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดู The Matrix ภาคนี้เป็นภาคแรกเนี่ยอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลยก็ได้นะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่อาศัยความต่อเนื่องมาจากไตรภาคหลักแล้วก็ปรัชญาต่างๆของหนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เข้ากับยุคสมัยการรับชมหนังของคน ในยุคนี้สักเท่าไหร่นะครับอาจจะทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่ได้เป็นที่น่าจดจำของคอหนังยุคใหม่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างก้ำกึ่งผมขอให้เป็นสองคะแนนก็แล้วกันนะครับผมในฐานะคนที่ดูมาสามภาคเนี่ยผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ที่ เจ็ดคะแนน แต่ถ้าให้ผมมองในมุมมองคนที่เพิ่งดูหนังเรื่องนี้เป็นภาคแรกเนี่ยผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ที่ ห้าคะแนนครับผม และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับที่มีต่อหนังเรื่องนี้เท่านั้น ถ้าใครดูแล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เต็มที่เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ลงนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยในฐานะคนที่ดู Matrix เวอร์ชันหนังมาทุกภาคเนี่ยสี่ภาคแล้วส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่า Matrix เนี่ยภาคหนึ่งถือว่าเป็นภาคที่สมบูรณ์มากที่สุดแล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาคสองถึงแม้ว่าจะทำออกมาได้ดีผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีภาคต่อสักเท่าไหร่รวมไปถึงภาคสามที่ค่อนข้างจะออกทะเลไปค่อนข้างเยอะนะครับและก็ภาคสี่ในภาคเนี่ยผมรู้สึกว่าภาคหนึ่งภาคเดียวสามารถยืนพื้นคุมความเป็น Matrix ไว้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มันจะเป็น masterpiece อย่างนั้นไปอีกนานเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันมาก่อนยุคก่อนสมัยและดูในตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเป็นหนังที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเช่นเคยนะครับผมโอเคครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมถ้าอยากให้กำลังใจรายการถกหนังหลังดูก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องอาแหร๋ง แชแนล ไว้ด้วยนะวันนี้ผมดิอัตขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Peace.